นค่ะก็เหมือนหนูก็เซอร์ไพรส์หนึ่งที่เขาจัดเป็นครั้งที่13อะนะก็ชอบมากเห็นตั้งแต่วันที่มาตั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างแบบ mass มากประมาณนึงคือหมายถึงว่าคนแชร์กันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้มาเห็นกับเนื้อตาแท้แล้วก็เออเออแบบรู้สึกดีอะอะไรอย่างเงี้ย
ตา ถ่ายรูปไปเยอะไหมคะ
เยอะแล้วค่ะเยอะเยอะ
เยอะแล้วใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกไงบ้างที่เราเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาเลือกที่จะมา
รู้สึกไงเหรอเอาตรงๆเลยปะ
อ่ะ
เลิศ
เออ เออ
รู้สึกว่าใครจะไปเก่งเท่าเรา
เออ
ไม่มีใครดีเท่าเราแล้ว
งั้นห้ามพลาดมาให้ได้ใช่ไหมคะเพราะงานยังมีอีกหลายวัน
ใช่ใช่ ก็คือกลัวจะ hard sell เกินก็รู้สึกว่าถ้าจะให้มาขายอะไรเงี้ยก็ เอาเป็นว่าถ้าว่างนะถ้าว่างก็มา ถ้าว่างแล้วมาก็รู้สึกว่ากล้าพูดว่าไม่เสียเวลาที่จะมาดีกว่า
อ่าแล้วเข้าฟรีด้วย
ไม่ใช่เขามีเลยฟรีเลย
เออบรรยากาศดี
ถ้าอยากจะมานอนหลับไปเลยสัก2 ชั่วโมงสัก3
อ่า
ชั่วโมงก็ได้
อ่าเพราะเมื่อกี้แพทก็คือทำมาแล้วเรียบร้อย หลับมาแล้วเออ
เรียบร้อยเลย จริงๆแต่ว่า อยากตีลังกามาก
ไม่ได้ไม่ได้กระโปรง
ไม่ได้
แต่ที่นี่ไม่ได้
สั้น อ่าโอเคมาเที่ยวกันเนาะ
มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
อัปเดตความรัก เป็นไงบ้างกับแพทริก
โอเคโอเคมากสนุกมากแบบว่ามันก็เป็นอย่างที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันสบายตัวอะไรเงี้ยค่ะ
คบกันเข้าปีหนึ่งหรือยังคะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่งใช่
ปีหนึ่ง มีอะไรที่แบบมันเป็นไงบ้างหนึ่งปีรีวิวซิ คบกันหนึ่งปี
มาถึงยังไงนะคะ
รีวิวหน่อยความรักหนึ่งปี
รีวิวรีวิวเหรอ
อ่า
เออ รีวิวยังไงดี เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ
เข้ากันได้ดีทะเลาะกันบ้างหวานแหววเหมือนเดิม
ใช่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 มันเหมือนว่าเขาเรียกว่านะมันครบรสดี
อ่า
มันครบรสแล้วมันก็สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเหมือน relationship พอตอนโตขึ้นมันเท่านี้แหละพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีปรับจูนกันเยอะไหมคะ
ไม่นะไม่ไม่ไม่ค่ะ
แสดงว่าหลายๆอย่างก็คือเข้ากันได้แมทกันได้
ใช่ใช่มันก็ เข้ากันเขารู้สึกว่ากล้าพูดว่าเข้ากันได้อย่างสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างระยะยาว
ความจริงจังระยะยาว
คนแบบฉันดูเป็นคนแบบวางแผนไกลขนาดนั้นเหรอ เอาไงดีอะ
เอาเรื่อยๆหรอ
มันแบบเหมือนนะสบายตอนนี้โอเควันนี้ก็ โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราไม่อยากแบบคิดอะไรในแบบไอ้นี่ใช่ไหมเรามองแค่ข้างหน้าปัจจุบันแบบนั้นหรือเปล่าคะโฟกัสแบบแค่นี้เออโฟกัสแบบแค่ระยะ
จริงๆจริงๆถ้าไม่ใช่แค่เรื่องเนี้ยคือแพทก็เป็นคนใช้ชีวิตแบบนั้น <laughs> เป็นคนแบบวันนี้ให้ดีที่สุดให้ได้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเลยอย่างเงี้ย
ซึ่งแพทริกเขาก็โอเคใช่ไไหมก็คือมองกันไปทีละ step เหมือนกัน
เออ
หรือว่าผู้ชายเขามีแผน
ไม่กล้าตอบแทนอ่ะ
หรือว่าผู้ชายเขามีแผนต้องแต่งานไว้แล้วหรือเปล่า
ไม่กล้าตอบแทนเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตหรอ
อนาคต
เตงเพิ่งคบกันปีเดียว
ยังไม่ได้ ปีเดียวก็แต่งได้แล้วแม่
ไอ
เราได้เลย
ให้เราเริ่มเลยเหรอให้เราเริ่มเลย
เราเริ่มเลยไง
ค่ะค่ะค่ะ happy happy
เขาโอเคไหมกับการที่แบบว่าอยู่ในสื่อเนาะเป็นข่าวอะไรเงี้ยต้องแบบมีข่าวมีอะไร
ตอนแรกแพทก็ถามเขาว่าแบบเออโอเคไหมอะไรเงี้ยตอนที่เป็นข่าวอะไรเงี้ยแบบรู้สึกนอยป่ะรู้สึกแบบรู้สึกไม่มีความ privacy ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกแพทยอมรับว่าตกใจว่าแบบอุ้ย แบบมันมีคนอยากทราบเรื่องของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีก็ไปนั่งคุยว่า เออรู้สึกแบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบนอยไหมเขาก็บอกว่าเออมันก็ไม่นะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าแต่ว่ามีคนมาแบบอยาก follow Instagram เยอะมาก ก็ถามว่าอ้าว แล้วไม่เปิดไม่ได้เปิดเหรอเขาก็เลยบอกว่าก็เห็นมีคนอยากรู้ ก็เลยเปิดไม่ private อยากให้คนเข้ามาดูเลย
อ่า
หนูคิดในใจโหมันเนาะ
แล้วก็พอมีคนไปเปิดว้าก็เขาเป็นทายาทโรงแรมโรเบท้องเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเกรงหรือเขาแบบยังไงบ้างไหมเขาห่วงความเป็นส่วนตัวไหม
ค่ะ อย่างที่หนูบอกคือเขาค่อนข้างเป็นคนเก๊กมากประมาณหนึ่งเขาเป็นคนคิดว่าตัวเองเท่มาก
อ่า
หล่อที่สุดไม่มีใครดีเท่าเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่ง
เออ
อันนี้คือเราชมแทน
หนูคิดในใจนะคิดในใจนะคิดว่าเขาคงรู้สึกเท่ประมาณนึง
อ่า
อันนี้คือเราชมกันอย่างนี้ปกติเหรอ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษพูดเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มีไปช่วยงานแพทริกที่โรงแรมบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
มีไปช่วยงานแพทริกที่โรงแรมบ้างไหม
ก็ว่าที่คุณหญิงคุณนายอะไรไป
เผื่อเขา เผื่อเขาชวนไปช่วยงาน
อุ้ยเรา ขยี้เยี่ยม เยี่ยมเลย
เผื่อเขาชวนไงคะเผื่อเขาชวนไปช่วยงานที่โรงแรม
อะไรนะคะ หนูคิดว่าหนูเอาตัวเองให้รอดก่อน
อ่า
อะไรเงี้ยเอาตัวเองให้แบบ ให้เป็นผู้เป็นคนก่อนทุกวันนี้ใช่เก็บเงินก็ไม่ได้เก็บสีหน้าก็ไม่ได้เก็บอารมณ์ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
อ่ะ
เอาให้รอดวันนี้ก่อนแม่
เอาให้วันนี้ให้ดีก่อน
อ่า อ่าโอเค
โอเค
ขอบคุณนะ
อะไร
จ้า
คะ
เนี่ย
ค่ะ insert เดี๋ยวลูก
โอ๊ยแต่เมื่อกี้พูดเล่นนะเรื่องพี่แพทหนูคิดเอง
พาดหัวข่าว
พาดหัวข่าว
แต่แซวแบบนี้เขาไม่โกรธใช่ไหม
ไม่
แซวเอา
เราคุยอะไรกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคุยกันแบบเหมือนเพื่อนคุยกัน
แพทแซว
อ่า
ส่วนมากอะไรเงี้ยค่ะเวลาเหมือนเวลาเพื่อนแพทเห็นอะไรเงี้ยก็จะนึกว่าแบบไม่ทะเลาะกันปะ
โอเค อ่า
ปกติ
อ่าโอเคจ้า